วินโยนามาศาสนาสาอายุ วินเยทิเตศาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล ระจีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยและขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน แล้วก็ขอเจริญพรไปยังญาติโยมที่กำลังรับชมทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะมี Facebook YouTube TikTok เป็นต้น นะต้องขออนุโมทนา ในกุศลเจตนานะที่เราต้องการยังความรู้นะทางด้านธรรมะเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติ แล้วก็แจ้งให้ญาติโยมนะที่รับชมอยู่ทางออนไลน์ต่างๆนะ บางทีโยมอาจจะมีคำถามนะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ใน Facebook ก็ดีหรือใน YouTube ก็ดี จะไม่ได้รับคำตอบนะก็เพราะว่าเนื่องจากคณะทำงานของวัดเขาสนามชัยเพิ่งเริ่ม นะทำสื่อแล้วก็บุคลากรมีน้อยในการที่จะตอบคำถามเพราะเนื่องจากทางวัดเป็นสำนักเรียนเวลาทั้งหมดก็ทุ่มให้กับการเรียน แล้วก็มีเวลาก็คือได้การแสดงธรรม นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดญาติโยมรู้สึกว่าไม่ทันใจทำไมไม่ตอบสักทีโทรมาก็ได้โยมนะ โทรมาดูจะเคลียร์กว่าคือสื่อสารรู้เรื่องเลยทีเดียวว่าโอเคสงสัยส่วนไหนบ้างแล้วก็ตอบคำถาม ซึ่งเขาน่าจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะของเบอร์วัด แต่ถึงกระนั้นบางทีเบอร์วัดโทรมาก็ไม่มีคนอยู่ นะแต่ก็เป็นว่าตามเหตุตามปัจจัยแล้วกันนะ ก็ขอให้สื่อนี้ เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะที่เราจะได้ความรู้อาจจะไม่ได้คำตอบในข้อสงสัยก็ตามเหตุตามปัจจัยแล้วกัน ทีนี้วันนี้แหละอาตมาจะนำธรรมะในหัวข้อที่ชื่อว่า มรดกชิ้นสุดท้าย อันนี้ ถามโยมพรไปก่อนนะ โยมพรพ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหมยังมีเอาที่ พ่อเสียแล้วอ่ะนี้ถามได้ ขอโทษดีนะถามย้อนหลังนิดนึงถามย้อนหลังว่าแล้วคุณพ่อโยมพ่อของโยมพรเนี่ยได้มอบมรดกอะไรไว้ให้กับโยมพรบ้างพอจะบอกได้บ้างไหม เป็นมรดกอะ ไม่มีเนาะคือให้ลูกขวนขวายหาเอาเองนะ แล้วโยมล่ะ โยมอ้อยพ่อแม่ยังอยู่ ทีนี้ ในอีกทางหนึ่งในฐานะเมื่อวันหนึ่งเนี่ยมันจะถึง จุดสิ้นสุดชีวิตของเรานะคือเราจะต้องตายไปจาก อัตภาพนี้แหละโยมพรเคยคิดว่าจะมอบอะไรให้กับ ลูกสาวโยมไหมโยมเฟิร์นนี่นะ จะมอบอะไรเป็นมรดกเคยคิดไหม ยังไม่ได้คิดใช่ไหมยังไม่ถึงเวลาเนาะ แล้วโยมอ้อยล่ะ ได้เริ่มคิดบ้างยัง อยากจะมอบอะไร คือธรรมะเนาะ เงินก็อาจจะมีส่วนก็คือทรัพย์สินยังไงมันเอาไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะอันนั้นก็อาจจะต้องมีการบริหารจัดการ โดยเฉพาะบางท่านนะมีลูกหลานเยอะ ทรัพย์สินมากพ่อแม่เองก็กลัวลูกหลานเนี่ยจะทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่าก็มีข่าวอยู่เยอะนะ ที่พอพ่อเสียชีวิตปุ๊บลูกเริ่มแย่งสมบัติกันพ่ออาจจะต้องบริหาร เพราะฉะนั้นมันมี สิ่งมากมายเลยที่จะเป็นมรดกไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองความรู้หรือสูตรลับตระกูลมีไหมมีอย่างเช่นบางตระกูลเขาทำอาหารมาใช่ไหมสูตรนี้ ไม่มีทางตกถึงไป ให้กับคนอื่นเลยอย่างเช่นเวลาเขาจะผสมสูตรน้ำจิ้มเขาจะให้ลูกจ้างออกไปให้หมด แล้วก็จะมีเจ้าของเท่านั้นแหละที่จะรู้สูตร เนี่ยอย่างกรณีอย่างเงี้ยสูตรนั้นก็จะสืบทอดเป็นมรดกตกทอดไปให้กับลูกหลาน เพราะฉะนั้นคำว่ามรดกเนี่ยก็หมายถึงทรัพย์สินต่างๆนะที่ผู้ตายเนี่ยจะมอบให้กับ บุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่คนรุ่นหลัง เนี่ยอันนี้จึงเป็นประเด็นที่ว่า เราจะมาเรียนรู้ทำความเข้าใจว่า มรดกที่จะมาจะสื่อสารในที่นี้หมายถึงอะไร จะเป็นมรดกชิ้นสุดท้าย ซึ่งอาตมาจะพูดถึงมรดกชิ้นสุดท้ายไม่ว่าจะเป็น สัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดายาจกมั่งมี พิกลพิการอะไรเนี่ยทุกคนจะต้องได้รับมรดกเหมือนเหมือนกัน ในขอบเขตเหมือนเหมือนกันอยู่3อย่างโยม ก็คือเวลาเราจะตาย พระองค์ตรัสเรียกพูดถึงสิ่งนั้นว่าอารมณ์3อย่าง คือสิ่งที่จิตเราเนี่ย จะรับรู้ได้ในเวลาใกล้ตาย มันจะเป็นสัญญาณโยม เป็นสัญญาณพอที่จะให้เรารู้ได้ว่าเราจะไปภพภูมิไหน และสัญญาณนี้เนี่ยมันเกิดมาด้วยอำนาจของกรรมคือการกระทำกรรมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกรรมชั่วนะโยมนะก็จะหมายถึงการกระทำเจตนา ความจงใจตั้งใจที่เราจะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นกรรมก็เลยมีอยู่สองอย่างคือทั้งที่เป็น เราเรียกว่ากรรมดีที่เรียกว่ากุศลกรรม หรือกรรมชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม ในที่นี้อาตมาจะใช้คำว่ากรรมดีกับกรรมชั่วแล้วกันนะเพราะว่ากุศลกับอกุศลเนี่ยมันพูดยากมันจะมักจะพูดผิดไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นกรรมดีกับกรรมชั่วง่ายๆนะ ความดีกรรมดีหรือกรรมชั่วที่เราได้กระทำเอาไว้นั่นแหละ สั่งสมไว้นั่นแหละจะเป็นตัวเครื่องกำหนด นะที่จะทำให้ไอ้เจ้าอารมณ์สามอย่างที่พระองค์ตรัสเอาไว้เรียกว่า กรรม กรรมนิมิตแล้วก็คตินิมิตอาจเป็นภาษาบาลีอาจจะเข้าใจยากเดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะสามอย่างนี้แหละเราทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนก็ตามนะ จะต้องรับรู้ไอ้เจ้าสามอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน เรามาดูลักษณะของคำว่ากรรมก่อนที่เราจะปรากฏในจิตใจของเรานะ กรรมหมายถึงการกระทำคือตัวเจตนาเช่น กรรมชั่วเจตนาที่เราอยากจะฆ่าสัตว์ พอรู้สึกไหม เช่นยุงมันมากัดใช่ไหมไอ้จิตที่เราอยากจะตบมันนั่นน่ะอยากจะฆ่ามันน่ะอยากจะทำให้มันหายไปเลยอย่างนั้นน่ะ เนี่ยหรือใครมาด่าเราเราอยากจะเข้าไป ตันหน้าเขาหรือไปด่ากับอย่างเงี้ย จิตใจที่ชั่วหยาบแบบนั้นแหละเจตนาที่จะด่าก็ดีจะฆ่าสัตว์ก็ดีอันนี้เขาเรียกว่าเจตนาชั่วหรือกรรมชั่ว ทีนี้ถ้าเกิดเป็นกรรมดีล่ะ ความรู้สึกของเราคือยังไงอย่างเช่น โยมตั้งใจจะมาถวายทาน เจตนาที่อยากจะถวายทาน แบ่งปันเกื้อกูล เจตนาแบบนั้นเจตนาเขาเรียกว่าจาคะเจตนาเจตนาที่จะสละวัตถุทาน หรือเจตนาที่โยมอยากจะฟังธรรม วันนี้อยากสั่งสมปัญญานะ ก็อยากจะฟังธรรมเจตนาแบบนั้นแหละเป็นกุศลเจตนา เป็นเจตนาที่ดีเป็นกรรมที่ดีหรือเจตนาที่โยมอยากจะขวนขวายช่วยเหลือในกิจของสงฆ์บางอย่าง ทำความสะอาดลานวัดลานเจดีย์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะความแตกต่างระหว่าง ความเจตนาคือกรรมชั่วแล้วก็กรรมดีนี่แหละเขาจะมาปรากฏให้เรารับรู้ได้ในเวลาใกล้ตาย อย่างใดอย่างหนึ่งตามความคุ้นเคย นะอย่างเช่น บางบุคคลทำกรรมชั่วหนักมากเราเรียกว่าท่านเรียกว่าคลุกรรมกรรมหนักหนักฝ่ายชั่วเช่นฆ่ามารดา นี่แหละไอ้เจตนาที่จะฆ่านั่นแหละมันมาปรากฏในเวลาใกล้ตายเหมือนกับเขากำลังจะฆ่ามารดาของเขาในขณะใกล้ตายนั้น เจตนามันปรากฏแบบสดๆร้อนๆเหมือนมันรีเพย์เล่นใหม่ซ้ำอ่ะ เนี่ยความรู้สึกแบบนั้น หรือ ถ้าเป็นกรรมดีก็เช่นโยมคุ้นเคยกับการถวายทานใช่ไหม เจตนาที่อยากจะถวายทานนั้นมันก็จะปรากฏ ในเวลาใกล้ตายแต่ทีนี้เอากรรมชั่วพูดถึงอนันตริยกรรมก่อนนะ ถ้ามันมีกรรมหนักประเภทนั้นที่เราทำเอาไว้แล้วฆ่ามารดา กรรมนั้นเนี่ยมันจะทำอารมณ์ให้ปรากฏก็คือ เจตนาที่จะฆ่าเป็นต้น นะอันนี้คร่าวๆก่อนนะ ก็อธิบายให้เข้าใจถึงคำว่า กรรม ที่จะมาปรากฏในความรู้สึกของเรามันไม่ได้เห็นออกมาเป็นภาพ มันเป็นเรื่องของนามธรรมที่เรารับรู้ได้ทางใจที่เราคุ้นเคยกับอาการของความตั้งใจที่จะฆ่าเป็นต้น แต่ก็จะมี กรรมดีที่เป็นฝ่าย ครุกรรมที่เป็นฝ่ายกรรมดีเช่นบุคคลที่เจริญฌานนะ อย่างเช่นโยมนั่งสมาธินะเจริญสมถะสามารถทำฌานให้เกิดขึ้นได้จิตมันดิ่งเข้าไปแนบแน่นในอารมณ์นั้น ทำฌานให้เกิดขึ้นแล้วฌานก็ไม่เสื่อมด้วยนะ เนี่ย บอกว่า ครุกรรมเนี่ยกรรมประเภทนั้นเนี่ยก็จะทำอารมณ์นั้นให้ปรากฏ นะอันนี้เขาเรียกว่าครุกรรม ฝ่ายดี นะทีนี้พูดถึงอารมณ์ก่อนนะอารมณ์คือกรรม เนี่ยกรรมก็คือ เจตนานะเจตนาที่เราทำดีก็ตามทำชั่วก็ตามมาปรากฏทีนี้มาดูอย่างที่สองเขาเรียกว่า กรรมนิมิตหมายถึงอุปกรณ์สิ่งที่ทำให้สำเร็จในการกระทำนั้นๆไม่ได้มุ่งหมายถึงตัวเจตนาแล้ว แต่สิ่งที่เนื่องกับเจตนานั้นที่ทำให้สำเร็จการกระทำเช่น เราฆ่าสัตว์ แต่เราฆ่าด้วยอุปกรณ์คือมีดเป็นต้น ภาพของมีดเนี่ยปรากฏในเวลาใกล้ตายบางคนไงเป็นนักฆ่าสัตว์ใช่ไหมเป็นทำการฆ่าสัตว์อยู่บ่อยๆด้วยมีดเล่มนั้นก็ตาม ด้วยกลิ่นคาวคุ้งของเลือดก็ตามที่ตนเองคุ้นเคยอยู่ กลิ่นนั้นก็จะปรากฏในเวลาใกล้ตาย หรือเสียงกรีดร้องของสัตว์อีดอีด ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> นั่นแหละเสียงกรีดร้องของหมู ที่เราคุ้นเคยกับการฆ่าสัตว์เสียดายยุงมันไม่มีเสียงเนาะ ที่เราตบอาจจะเป็นเสียงตบไง นะ แปะเราก็ได้ยินเสียงนั้นบ่อยๆนะเสียงนั้นก็จะปรากฏในเวลาใกล้ตายเพราะเป็นเสียงที่เราใช้กระทำปาณาติบาต ทีนี้ในทางกลับกันบ้างนะกุศลกรรม ก็เช่นกลิ่นของอาหารไง โยมปรารถนาใช่ไหมโอ้โหอาหารนี้กลิ่นดีรสชาติดี เราปรารถนาจะให้บุคคลอื่นเนี่ยได้สัมผัสสิ่งที่ดีๆนี้เพราะฉะนั้นความคุ้นเคยในกลิ่นที่เรา ถวายทานนะกลิ่นนั้นก็จะปรากฏกลิ่นของของหอมบูชาเช่นเจดีย์ใช่ไหม เนี่ยในวันปีใหม่โยมได้บูชาใช่ไหมบางคนประทับใจเนาะน้ำหูน้ำตาไหลเกิดปีติ ความ เกิดสมนัสในกุศลนั้นมันก็จะประทับเข้าไปในใจทำให้เราจำถึงกลิ่น จำถึงภาพของการบูชานั้น เนี่ยเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ใดก็ตามที่เนื่องกับการกระทำนั้น มันปรากฏในเวลาใกล้ตายสิ่งนั้นก็จะเรียกว่า คตินิมิตหรือ ที่ยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็คือบุคคลผู้เจริญฌาน และฌานไม่เสื่อม เขาใช้อารมณ์กรรมฐานอย่างเช่นเขาเพ่งดินนะ เพ่งดินทำดินให้เป็นวงกลม บอกไอ้ดินนั่นนะเป็นบัญญัติ ไออารมณ์กรรมฐานนั้นน่ะ ก็จะมาปรากฏในเวลาใกล้ตายของบุคคลผู้มีฌานไม่เสื่อม เพราะฉะนั้นอารมณ์นั้นเขาก็เรียกว่าคตินิมิตเหมือนกัน อย่างแรกผ่านไปแล้วนะ กรรม ปรากฏในเวลาใกล้ตายเป็นอารมณ์อย่างที่สองคือกรรมนิมิตอุปกรณ์ที่ใช้ทำกรรมให้สำเร็จการกระทำนั้น และอย่างที่สามเขาเรียกว่าคตินิมิต อารมณ์คือ สิ่งที่เราจะใช้สอยหรือสถานที่ที่เราจะใช้สอยในภพต่อไป แต่เป็นสิ่งที่ ปรากฏทางใจในขณะนั้นเลยนะเป็นภาพปัจจุบันนั้นเลย มันเกิดด้วยความรวดเร็วมากอย่างเช่นเราทำกรรมชั่วไว้ในการทำปาณาติบาต กรรมนั้นเนี่ยจะส่งผลให้เราไปเกิดในอบายภูมิในนรกที่มีเปลวไฟนะ เพราะฉะนั้นภาพนรกของเปลวไฟจะปรากฏปึ้งขึ้นมาในใจของเราทันทีเลย ด้วยอำนาจของกรรมที่เรา คุ้นเคยได้กระทำเอาไว้ เขาน้อมให้จิตของเราเนี่ยรับรู้เห็นภาพทางใจ ดุจเห็นภาพทางตาเป็นภาพเปลวไฟของนรก เป็นนิมิตเขาเรียกว่าคตินิมิตเป็นสถานที่ที่เราจะไปปฏิสนธิคือไปเกิด แต่ถ้าเกิดโยมถวายทานใช่ไหม จะไปเกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์นะ ก็จะเกิดเป็นวิมานเป็นภาพวิมานที่โยมจะไปใช้สอยนั่นแหละ ก็อยู่ที่ว่าอำนาจของกรรมนะมันจะวิจิตรแค่ไหนวิมานนั่นแหละก็จะปรากฏ ทางใจ หรือเราจะไปเกิดอยู่ในครรภ์ของมารดานะเป็นมนุษย์ ก็อาจจะมีภาพครรภ์มารดานั่นแหละที่เราจะไปปฏิสนธินั้นนะปรากฏ อันนี้อย่างนี้ก็เรียกว่า คตินิมิตนะคติก็คือสถานที่ก็ดีหรือสิ่งที่เราจะใช้สอยในภพต่อไปปรากฏขึ้นทางใจนะไม่ได้มองเห็นด้วยตา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะสามอย่างนี้กรรม กรรมนิมิต อุปกรณ์ที่ใช้ทำกรรมแล้วก็คตินิมิตสถานที่ที่เราจะใช้สอย สามอย่างนี้แหละเป็นมรดก ที่เราจะได้รับเป็นชิ้นสุดท้ายของอัตภาพนี้ เสมอเหมือนกันด้วยกันทั้งสิ้น ไม่มีใครจะหนีอำนาจของการกระทำได้ และถามว่าใครล่ะเป็นผู้มอบมรดกนี้ให้กับเรา ใครเป็นผู้มอบมรดกนี่คอยนี้เองนะตัวเจ้าของนะ เพราะฉะนั้นนะบุคคลใดกระทำกรรมใดไว้บุคคลนั่นแหละย่อมเป็นผู้รับมรดกคือผลของกรรมนั่นเอง ไม่มีใครมาจะบันดาลมรดกชิ้นสุดท้ายให้กับเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาถามตัวเราเองนะเราอยากได้มรดกที่ดีๆหรือมรดก ที่ร้ายกาจน่ากลัว เราก็จะให้คำตอบของตัวเราเองได้นะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าธรรมะ ว่าด้วยเรื่องของมรดกชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเครื่องเตือนสติของเราได้เลยนะ ที่จะเป็นตัวสอนเราหรือคอยเตือนเราว่าเราอยากรับมรดกประเภทไหนในมรดก3อย่างคือมันหนีไม่พ้นนะ แต่มันมีแค่ว่ามรดกที่จะไปสู่สุคติภูมิ หรือมรดกที่จะไปสู่อบายภูมิคือนรกเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานสุคติภูมิก็มีละมนุษย์เทวดาพรหมภูมิ แต่ถึงกระนั้นให้โยมรู้เลยว่าแม้แต่พระอรหันต์ก็ยังต้องรับมรดกของตนเองนะ ขึ้นชื่อว่าจิต ต้องรู้อารมณ์ต้องรับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแม้แต่พระอรหันต์จะไม่ไปเกิดในภพใหม่แล้วก็ตาม มีชาตินั้นเป็นชาติสุดท้ายก็ตาม ก็ต้องรับมรดกของตนเองด้วยความคุ้นเคยคือ พระอรหันต์เนี่ยท่านเจริญวิปัสสนาเพราะฉะนั้นอารมณ์ของการเจริญวิปัสสนาคือนามรูปที่ปรากฏไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละ จะมาปรากฏเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์จิตของท่าน ไม่เป็นไปเพื่อการปฏิสนธิในภพใหม่อีกแล้ว เพราะฉะนั้นอันนั้นจะเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายและไม่มีการสืบต่อไปให้กับลูกหลานก็คือปฏิสนธิของเราอีก แต่เราในฐานะบุคคลผู้ยังหนานแน่นด้วยกิเลส ยังมีอนุสัยกิเลสอยู่ตราบใดนะกิเลสนั้นจะเป็นปัจจัยทำให้เราเกิดในสุคติภูมิบ้างทุคติภูมิบ้าง เป็นเรื่องน่าสงสัยนะทำไม กิเลสมันพาไปเกิดในสุคติภูมิได้นะ อันนี้ต้องเรียนนะจะไม่อธิบายในตอนนี้แล้วกันมันจะลงลึกแต่มันจะเป็นปัจจัยหนึ่งนี่แหละ ทำให้การกระทำของเราเนี่ยสำเร็จเป็นกรรมดีบ้าง กรรมชั่วบ้าง นะตามแต่ที่เราเนี่ยกระทำเอาไว้เพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งนะก็ให้เราสังเกตดูว่าเราได้มอบมรดกเตรียมมรดกอะไรให้กับเราเอาไว้นะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะต้องรับมรดกสามอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยตามสมควรแก่การกระทำของเรา เลือกไหมโยมอ้อยอยากจะมอบ มรดกอะไรให้กับตัวเราเอง อยากจะไปเกิดเป็นนางฟ้าไหม อะไรก็ได้เนาะที่ภูมิดีๆนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราอยากเกิดในภูมิที่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราปัจจุบันนี้เราต้องสั่งสม นะ เก็บสะสมทรัพย์ที่พระองค์ตรัสพูดถึงอริยทรัพย์เนี่ย ทรัพย์อันเป็นภายในนะ ที่เราจะสามารถสร้างความคุ้นเคยให้กับตัวเราเอง นะสั่งสมให้มันเป็นอาจินกรรม สั่งสมให้เป็นปกติเป็นอุปนิสัย และมันระลึกหรือเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการทั้งที่บางครั้งเนี่ยเราก็ทำบาปนะ คิดชั่วมีไหม มีคิดชั่วเช่นเห็นเขาทำความชั่วใน TikTok ใช่ไหมแหมมันน่าจะตายไปนะคนอย่างนี้เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ทำกรรมชั่วแล้ว พอเรามีสติปุ๊บเราระลึกได้ทันทีเลยว่าเฮ้ยคิดแบบนี้มันไม่ถูกนะ เรากำลังมอบมรดก ชิ้นสามให้กับตัวเราเองแล้วเราก็เปลี่ยนความคิดว่าโอ้ เขาทำกรรมชั่วนะเขาต้องรับผลของกรรมของเขานั่นแหละ ก็ปรารภถึงสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนเงี้ยใจเราก็จะสบาย คือเราไม่ได้ไปร่วมทำกรรมชั่วกับเขาแล้วนะ เขาบุคคลอื่นเขาทำกรรมชั่วใน TikTok เราไม่ต้องไปทำชั่วกับเขานะ เราก็พิจารณาเป็นเหมือนแต่ผู้ดูอ่ะ เป็นผู้ดูละครนะแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเข้าไปลงเล่นใน TikTok ด้วยใจมันก็จะมาเดี๋ยวก็ทุกข์บ้างเดี๋ยวก็สุขบ้างจะเห็นว่าใจเราเวลาไถ TikTok ไปมัน โอ้โหมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลยนะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมนะได้ระวังจิตใจของเราโดยอาศัยธรรมะในวันนี้แหละนะว่าเราจะมอบมรดก ชิ้นใดให้กับเราเป็นชิ้นสุดท้ายในชีวิต นะธรรมะในวันนี้ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ อาตมาขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขอที่บุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปให้โยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภาวะตุสัพพมังครังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุ